ต้นฟังดีๆนะ ฮัลโหล
ฟังมา
คือตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยคือพี่หลอยวิมาน แล้วพี่ผิดตั้งแต่แรกเข้าใจป่ะ ฟังดีๆเลยนะแล้วก็ไปบ่อยพี่ด้วยแล้วตอน
ฟังอยู่ด้วยกันปะ
ถ้าไม่ฟังอยู่ด้วยกันก็ไปบอกมันแล้วกัน
อ่ะเรียกวิมาพูดเลยอ่ะจะได้ฟังพร้อมๆกัน
ไม่คืออย่างนี้ต้นฟังดีๆนะ ฟังดีๆเลย
ครับพี่พูดมา
อ่ะ คือหนึ่งพี่หลอกไอ้วิตั้งแต่แรกผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนสอง
นะครับ
แต่วิก็เต็มใจนะ
ไม่ มึงฟังกูก่อนดิสอง คือหนึ่งพี่ผิดพี่หลอกมันตั้งแต่แรกสอง พอมันผิดแล้วพี่กับไอ้วิก็มาร่วมหลอกไอ้เอสอีกซึ่งมันยิ่งผิด เข้าไปอีก แล้วสามในเมื่อเรื่องมันแดงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ก็คือเราพี่ไก่เวียผิดทั้งคู่ส่วนจะใครผิดใครถูกอะไรตั้งแต่แรกเนี่ยมันมาเล่ามันไม่มีประโยชน์คือตอนนี้มันผิดแล้วทั้งคู่
อ่ะสรุปเลยสรุป
เพราะ
พี่เดี๋ยว
ครับ
พี่จบเรื่องตั้งแต่
แต่เรื่องของพี่เข้าใจคือไอ้วิอ่ะมัน
พี่ มามันเป็นยังไง
โดนพี่หลอกอ่ะ คือพูดง่ายๆอ่ะ
ไม่ คือตอนนี้คือไม่คือผมมารู้แล้วพี่
เข้าใจ
เป็น
ครับ
ที่ดีหลอกผู้หญิงหลอกน้องผม
ใช่
มันไม่ได้
ทีเนี้ย
เป็นดีที่แบบว่าเป็น
เข้าใจ
การลุกหรือว่าไม่ตัวไม่ใช่
ทีเนี้ย ครับทีเนี้ยก็
นี่ไงที่ผมแค้นเพราะว่าผมพี่เดี๋ยวมาหลอกน้องผมหลอกตัวผมหลอกไอ้พี่หลอกแม่ไอ้พี่ หลอกทุกคนในครอบครัวผม
คือ ก็พูดง่ายๆอ่ะคือตอนเนี้ย
พี่อยากเห็นแก่ตัวไงพี่อยากเห็นแก่ตัวไงครับ
ใช่
พอพี่อยากเห็นแก่ตัวปุ๊บพอพี่เอสละนานน้องผมเนี้ย พี่เดี๋ยวก็ไม่ปกป้องพี่เดี๋ยวก็ไม่ออกมาพูดความจริง
คืออย่างนี้
เนี่ยมันจะปกป้องใครได้ตัวมันเองยังไม่รอดเลย
อ่ะได้ยินแล้วใช่ไหมคืออย่างนี้คือตอนนี้พี่อยากให้จบทั้งคู่ ต่างคนต่างทำงานกันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่างคนต่างบล็อก
เอา พี่จะก่อน ตอนนี้ผมรู้แล้วพี่เดี่ยวอ่ะเป็นคนยังไงหลอกน้องผมเป็นอะไรแบบไหน
ครับ
ตอนนี้โอเคแล้วพี่เดี่ยวจบไม่ต้องพูดกันแล้ว
จ้ะ
คือตอนนี้ณปัจจุบันณเวลาวินาทีนี้ผมรู้แล้วว่าพี่เดี่ยวนิสัยยังไง
การอนาคต
หลังจากนี้ผมขอพูดกับพี่เอ็ก
ก็คือขอให้มันจบต่างคนต่างจบกันไปไม่ละลานกัน
ไม่ ขอพูดกับพี่เอ็กครับกับพี่เดี่ยวจบแล้ว
ฮัลโหล
ผมขอพูดกับพี่เอ็ก
ว่า
ครั้งนี้เป็นเรื่องผมกับพี่ถูกไหม
อ่ะ เรื่องของเราจบไป
ถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่พออ่ะ ถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่พออ่ะที่สิ่งที่ผมเล่ามาถ้าพี่ ใช้หัวใจดูอ่ะเอาหัวใจคิดอ่ะ พี่จะรู้ว่าฝ่ายผมมันเป็นฝ่ายเสียเปรียบที่สุด ข้อหนึ่งโดนหลอกกันทั้ง
ไม่เพราะว่าทำตัวเองแล้วดูนะลองเปิดไลน์ดูนะว่าผู้หญิงคนนี้ยียวนอยากลองดีกับพี่ขนาดไหน
ก็คือให้จบไงฝากต้นไปบอกด้วยให้จบ
ไม่พี่ฟังผมไอ้เบี้ยมันเป็นคนที่ใส่อย่างนี้กับผมมันก็พูดอย่างนี้
ใช่และพี่ต้องการจะสั่งสอนผู้หญิงคนนี้
เวลาผมพูดนะ
ว่าไม่สมควรทำแบบนี้
พี่เวลาพี่ ใช่พี่อะพี่สาวผมไม่ว่า
พี่จะทำได้สองแบบนะจะเอาแบบว่าทางกฎหมายหรือไม่ทางกฎหมายเราก็เสียเปรียบอยู่ดี พี่ไม่ได้ขู่นะ
อันนี้พี่สาว อันนี้พี่สาวเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าพี่จะแจ้งความเลยก็ได้ผมก็ยินดี
อืม
ถ้านำไปฟ้องกันในศาล
อืม
แต่ที่ผมพูดหมายถึงว่า บางสิ่งบาง